อะไรเลยนะ ส่วนภายในก็สะอาดเรียบร้อยดีมากๆนะครับ ริ้วรอยความเสื่อมโทรมของอายุการใช้งานรถก็ ถือว่าน้อยมากๆ สภาพสีก็ยังดูดีมากๆเลยนะฮะ แล้วก็สภาพแวดล้อมของรถก็ถือว่า น่าสนใจมากๆ เรียกว่าเห็นปุ๊บก็เข้าขั้นสะดุดตาเลยทีเดียวเชียว
โอเคค่ะ
รถแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไร วิ่งดี แอร์เย็น ประหยัดน้ำมัน เท่านี้ก็สบายไปเกินครึ่งแล้วครับ
เมื่อวานนี้ได้ดูกันไปพอสม
รถมันรูปร่างดีจริงๆ รูปร่างงาม สะอาด ทรวดทรงดูดีไปหมดรอบคันเลยนะเนี่ย
แล้วก็
จะเรียกว่าโชคดีมากๆก็ได้นะครับ ที่ได้เจอรถ แบบนี้สภาพแบบนี้นี่เรียกว่าโอ้ เหลือเชื่อมากๆเลย อ้อเกือบลืมครับ ระบบเบรกนี่ก็หมั่นตรวจสอบหน่อยนะครับ พอๆกับตอนดูน้ำหม้อน้ำกับน้ำมันเครื่องเลยนะ หม้อลมเบรกนี่ดูนะครับ ลดลงเกินครึ่งนี่ไม่ดีแล้วนะ วิ่งเร็วๆนี่เบรกแรงๆเอาไม่อยู่นะครับ หรือลองเหยียบเบรกตอนอยู่เฉยๆถ้ามันมีเสียงฟี่ฟี่เนี่ยคือ เบรกต้องมีรั่วแล้วเป็นตามดแล้วนะเขาตรวจสอบด้วยนะ แม่สีสันแวววาววิบวับปิ๊งปังเด้งดึงดึงกันเลยทีเดียวนะคันนี้นะ รถยนต์เนี่ยถ้าเราได้พามันออกไปวิ่งทางยาวๆบ้างนะ เหมือนเลี้ยงหมาเลยนะ พามันไปออกไปวิ่งออกกำลังกายวิ่งทางยาวๆสัก เหยียบม้วนเดียวสัก 50-60 โล100 โลนะ กลับมาวิ่งในเมืองนะรู้เลยครับ วิ่งปรื๊ดวิ่งปรื๊ดเลยแหละ
Y นะคะ Y
กดติดตามทุกช่องทางของเราเอาไว้นะครับ กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ครับ